สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox Funky Friday หรือว่า Roblox Friday Night Funkin' อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้เราก็จะมาหาดวลกับชาวบ้านอีกเช่นเคยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วผมก็ง่าวไปมาก ไอที่ผมคิดว่าเป็นเพลง Five Night มันเพลงของ Friday Night <laughs> มันเหมือนกันนะเออโอเค วันนี้ก็ว่าจะมาลองดวลดูผมนะ วันนี้เล่นเพลงอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่เขาจะเลือกนะ มาดูว่าจะเล่นเพลงอะไรบ้างแล้วผมชนะได้เยอะไหม มาดู station ตรงนี้แล้วใครจะดวล มาแล้วเว้ย let's go ไหน FNF นี่ใช่ไหมเออ นั่นแหละ ผมอยากได้เพลงนั่นน่ะ เพลงคุณแม่เพลงไหนวะ ทอนเซนไป ปีโกะก็เพราะนะ อ่า มิวว่ะ ไม่มีเพลงมิวเหรอ เวรกรรมกดเลยไม่ทัน เอาเพลงอะไรมาวะ ปอบแป๊บปอบแป๊บอะไรก็ว่าไป แต่นี่เหมือนแค่เล่นกับดนตรีเฉย ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้เท่าไหร่ อยากเล่นเพลงที่แบบเราร้องอ่ะไม่ใช่แบบว่าดนตรีไม่งั้นมันเป็นแค่เกมเต้นไม่มีอะไรโดดเด่น เอออย่างเมื่อกี้ อย่างเงี้ยเออ ผมบ่นนะแต่ผมก็ไม่เลือกเองรอบนี้ผมจะเลือกเองแล้ว ดวลเปล่า นี่ทุเลือกเองไหมรอบนี้ตุขอดวลแย่งไมค์ <laughs> มีการมาแย่งไมค์ดื้อๆไมค์เป็นของตัวละเวยเคป่ะปีโกฮาร์ดมา ปีโกมันดีจำได้กดไว้กัน มา เก่งไหมเอง เพลงอะไรรอบนี้ โรดฮาร์ด เนี่ยเพลงแบบนี้แล้วอ่ะ แม่นมันไม่ใช่ Friday Night อ่ะมันเป็นแค่เกมเต้นนะ มันก็เล่นได้มันก็อะไรแต่ว่าเพลงมันไม่ร้องมันรู้สึกไม่ใช่ Friday Night เออความอิสระบางทีก็ทำให้เสน่ห์ของเกมนี้หายไปผมอย่างการที่มันมีหลายๆเพลง เอ๊ะแต่มันก็มี เออ ไม่ไม่ไม่นี่มันเป็นรีมิกของอะไรป่ะ เออใช่มีมีเพลงนี้มีจำได้แล้ว แต่ดนตรีมันทำเหมือนกับว่าไม่ใช่แต่ว่าเนี่ยแหละเป็นเพลงของ ซักมอดหนึ่งผมว่าผมเคยเล่น ใช่อันนี้อันนี้ใช่อันนี้ใช่โอเค เปิดตัวมานึกว่าเป็นแค่ดนตรีธรรมดาไม่ใช่นี่คือ mod ที่เป็นเสียงร้อง ผมจำไม่ได้ว่า mod ของอะไรแต่ว่าเพลงเพราะอยู่ มันเป็นแบบรีมิกด้วยผมเลยจำไม่ค่อยได้โอเคถ้าเป็นเพลงอย่างเงี้ยโอเคหน่อยมีเสียงเตอตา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 เออเสน่ห์ของเกมนี้ต้องเป็นเสียงตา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 เนี่ยแหละ ไม่มีแล้วมันรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง เออโอเค อืม เออ อ่า เพลงของอะไรวะนึกไม่ออก ผมเรื่องความจำสั้นเล่นแค่มันเล่นก็ไม่ได้หลายมอนนะแต่จำไม่ได้ ปอปีปอปีแปะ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 ปีปะปีปะปีปะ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  เฮกป่ะไม่แน่ใจไม่น่าใช่ อืม อืม ตอนนี้ผมยังชนะรัวๆอยู่ผมนะยังไม่แพ้เลย <laughs> วันนี้มาดี ไม่ค่อยเจอคนเก่งๆรอบที่แล้วเจอคนเท่ไป รอบหนึ่ง วันนี้ไม่รู้เจอคนเท่ปะ แสนละคะแนน Yeah <laughs> จี จี Thank you เนอะ วินไปอีกศึกหนึ่งครับผมนะเฮ้ยมา let's go ผมนี่ดวลรัวๆเลยผมเนี่ย ไม่มีเพลงมิวเหรอมันมันมีหรือว่ามันไปอยู่ตรงอื่น เอาไปว่าผมเอาปีโกะต่อแล้วกันเพลงปีโกะมันจำได้ นี่ไงมิดไฟแมสเซนีโอพอผมเริ่มเล่นหลายมาผมเริ่มจำได้แล้วมีสกายอะไรเพลงอะไรมา Ballistic Easy ทำไม Easy อ่ะ <laughs> ไม่ดิ Easy มันก็ตายดีกว่ากูลืมไป Let's go ปิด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  กลับมาเพลงนี้อีกครั้งครับผมเนี่ย <laughs> หลังจากที่เคยตายมาก่อน พอไหว กดว่าวไปบ่อยอยู่ รู้สึกฝั่งนู้นนี่รัวกว่าฝั่งนี้ไงไม่รู้ <laughs> ไหวไหมเนี่ย เออคนที่เป็นฝั่งนู้นนี่โคตรโชคร้ายเลยเพราะว่าตัวโน้ตมันยากกว่าฝั่งผมอีก <laughs> รู้สึกว่าเขาจะเอาตัวโน้ตแบบเดียวกับในมอดนั้นเลยซึ่งฝั่งนู้นแม่งโหดมาก <laughs> ฝั่งนี้ค่อนข้างจะโอเค เนี่ยไม่ตายวะฝั่งนู้น <laughs> กดไหวเหรอวะฝั่งผมนี่สบายนะฝั่งนู้นไม่โคตรรัวเลย เห็นใจจริงแต่ถ้ากดได้ก็ได้คะแนนเยอะกว่าฝั่งเราปะ เออถ้าเพลงแบบนี้ถ้าฝั่งนู้นกดได้นี่ไม่ได้คะแนนเยอะกว่าเราเลยเนี่ย แสนสี่ ฮู้แสนห้าและคะแนนเค แสนห้าต่อหกหมื่นผมนะ complete annihilate จี จี นะจ๊ะ มีใครจะดวลตัวอีกไหม เสร็จย่างเอง กำลังมัน <laughs> มา ใครจะดวล มาแล้วคนหนึ่ง let's go เพลงรอบนี้เป็น player หนึ่งจะเล่นปิโกฮาร์ต่อแล้วกัน รู้จักอยู่เพลงเดียว <laughs> นี่ไงซาดี้วิตตี้วีเอสแมทจะว่าไปซาดี้ก็เป็น mod ที่หลายท่านอยากให้ผมเล่นเหมือนกันยังไม่เล่นเลยเฮ้ เพลงอะไร ปีโกฮาร์ดได้แล้วมาได้เล่นสักที เอ้า <laughs> กูร้องหนักไปแม่งตายห่าเลย มาขอใหม่ <laughs> อะไรวะทำไมมึงต้องตายเนี่ย <laughs> กำลังร้องกันอยู่ตายห่าอีกก็ได้เลย เสียงปีโกตูแม่งโหดเกินร้องทีตายมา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  เหมือน player หนึ่งจะได้เป็นคนเลือกเพลงป่ะ เอาไม่ใช่แล้วโอเค ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอ้ยเพลงนี้ เพลงของ week สองเพลงนี้มันอยู่ใช้ได้ Let's go เบเบปะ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 ปีเบปะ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 ปีเบปะปะเปปะเป แบบ hard ด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะยากเลยขนาดนั้น Perfect อ้าวหลุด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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> หลุดใหญ่ ไหวไหมหนู <laughs> เด่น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  พี่พี่กูหลุดเหมือนกันเริ่มหลุดเหมือนกันแล้วเอาแล้วเขาจะตามผมทันปะ เฮ้ยเริ่มมาว่ะอันตรายจริง ทันป่ะน่ากลัวจริง เหมือนเขากดไม่โดนนะแต่ไม่น่าจะเกี่ยวอาจจะเป็นที่เน็ต <laughs> คือภาพเหมือนเขากดไม่โดนแต่คะแนนนี่ใกล้มากอันตรายจริงผมเริ่มพลาดไปบ้างแล้ว โอเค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 ใจเย็นใจเย็น อู้ นิดดีเออเออเอออ้าว มาแซงได้ไงวะ <laughs> ตอนแรกไม่ถึงไม่ใช่เหรอ เวรกรรมจีจีกันอะไรกัน แม่นเพลงง่ายไปอะเราอะแย่เราอะ <laughs> ทิกกี้ทิกกี้ไหม ทิกกี้มา hard ทิกกี้ hard ตายซะมึง <laughs> Let's go อะ เพลงเอกน็อก easy โอ้ เอาแต่เพลงง่ายๆของเราอะ นี่เพลงของใครไม่ค่อยคุ้น แป๊บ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  อืมนี่ mod ไหน จะว่าคุ้นๆก็คุ้นๆแฮะ จะว่าคุ้นๆก็คุ้นๆแฮะ หรือเปล่าวะ เริ่มไม่คุ้นแล้ว ก็เพลงง่ายๆฟังสบายผมเนี่ย เพลงอะไรก็ไม่รู้มีแต่ปี๊บปี๊บ คุ้นๆจริงๆนะ จีจี จีจีจ้ะ มา let's go แต่หลายเพลงก็ลืมไปว่า Winter Hurler เซนไป อ่า อ่ะไม่ทันแล้วเพลงอะไรมา Ballistic Easy อีกแล้วเหรอ โอ้ไอเพลงนี้ที่ถ้าเกิดอยู่ฝั่งซ้ายแม่งแก โคตรเสียเปรียบไปจากวันเนี้ยชิบหายแล้ว <laughs> เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ชิด อืม ไหวไหมเองตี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  มา โอ้โหเคปุ่ม
อืม
มา อืม อืม ฮู้ฮู้ Let's go มาดีวะมาเยอะกว่าทุกก็มันนะมา อืม โอ้ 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 โอ้โหแม่งฝั่งนี้แม่งเยอะกว่าจริงเคเฮ้ยใครอยู่ฝั่งนี้โคตรโชคร้ายเลยเค โอ้ โห เคแต่ฝั่งนี้ได้เปรียบมากเลยสกอร์มันน่าจะเยอะกว่าถ้าเกิดใครเล่นคล่องได้กว่า ตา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  บ้าไปแล้วเคเอ้ย แสนประเจอหมื่นนะ <laughs> สู้ไม่ได้เขาหมื่นตูแสนคะแนนเคโคตรห่าง ไหวไหมหนู <laughs> ตูล่อไปแสนเลยเคลูกศรเยอะเกิน แม่ง เล่นไปหนู เคคนละระดับเลย <laughs> โอ้ยตุกก็เริ่มเบลอเหมือนกันเยอะเกินดอกสอน จี จี แสนต่อหมื่น นะ นั่นใคร เก่งบ้าเขาเล่นกันไปแล้ว คนนี้เหมือนจะเก่ง let's go ทิกกี้แมดเน่ let's go ไม่น่าเล่นได้ <laughs> เอาเพลงอะไรมาหนู แมดเนทฮาร์ตูได้ชิบหายแล้วจะรอดไหม let's go <laughs> วู้ฮู้ ได้ไหม อืม let's go วู้ฮู้ ฮู้ ใครเขามาอยู่อ่ะคนนี้ใช้ได้โอเค การต่อสู้นี้อยู่ที่คิด ฮู้ let's go Let's go ตามไม่ทันหนู มา <laughs> ตามทันไหมอู้ชิดไม่เงยมาพร้อมกัน ไม่งงมั้งเหรอวะตัวยังงงเลยเค โอเค เขาก็ยังตามผมมาได้ติดเว้ย คนนี้นี่ใช้ได้ ลืมกดค้างฟาดพลาด แสนแล้ว มา ใช้ได้ใช้ได้ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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 นิดเดียวเอง ปะระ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 โอ้ยกดค้างไม่ทันแล้ว จีจี เป็นศึกที่มันดีมากโอเคผมนะงั้นก็ไว้เท่านี้ละกันผมพักแล้วผมนะก็มาดวลกันทุกคนแบบสบายๆมันก็เล่นเพลินดีนะเออใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจผมสนับสนุนผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้อีกลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หน่อย good night.